สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับ พรุ่งนี้มีอัปเดตเข้ามานะครับ วันที่ 16 เมษายนนะครับ รีวิวมาเรียบร้อยนะครับ ตู้กาชา มาตามคาดเลยนะครับ นาราทีฟกันดั้มเอามาตีกับบอส นาราทีฟกันดั้มนั่นเองนะครับ สำหรับอัปเดตพรุ่งนี้นะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่านะครับ ก็กิจกรรม Raid Battle นะครับบอสนาราทีฟกันดั้ม APAC นะครับ แล้วก็มี Story Mode นะครับอาร์โรชา เนื้อเรื่องอัดเข้ามาอีกแล้วนะครับ รับเพชรฟรีนะ แล้วก็ตู้กาชาตัวใหม่นะครับนาราทีฟกันดั้ม BPack นะครับ ตัวธงสีเหลืองนะครับ ตามคาดเลยตัวนี้ นะ UR M0356 นะครับนาราทีฟกันดั้ม BPack แล้วก็ Pilot นะครับ อีกตู้หนึ่ง UR C0265 โจนาบาสตานั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสาย buff ที่เอาไว้เล่นพวก PVE เป็นหลักนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกัน ก็สำหรับ Narrative Gundam BPack นะครับ ตัวนี้ใน tier list ของ Arena ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ติดนะ ไม่ติด tier นะครับ แต่ว่า tier Co-op Raid Boss นะครับ หรือพวกด่าน PVE ติดอยู่ใน tier B นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับคะแนนเนี่ยเขาให้ไว้ 8 คะแนนนะ เป็นตัวสาย support ธงสีเหลืองนะครับ จุดเด่นของมันก็คือการ buff ให้กับทีมนั่นเองนะครับ มาดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะ ว่าจะมี buff อะไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ลงได้ ทุก terrain นะครับ ก็คือลงในโลกได้นะครับ ไปจักรวาลได้แล้วก็ลงใต้น้ำพอได้นะครับ skill ulti ของตัวนี้นะครับ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้ว ก็คือถ้าเกิดเราสุ่มได้ 5 บ้างนะครับ ulti จะทำการโจมตีใส่ศัตรูคิดเป็น 722% นะครับ ใส่ศัตรู 1 ตัว แล้วก็ศัตรูที่เป็นเครื่อง Psycho Frame นะครับ จะโดนความเสียหายเพิ่มเข้าไปอีก 722% นะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเสียหายจากการยิงนะครับ ให้กับ พันธมิตรของเราทุกตัว 25% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่ม Max Cap Damage นะครับ ให้กับ พันธมิตรของเรานะครับ หน่วยของเราที่เป็น sniper เพิ่มเป็น 200,000 เป็นเวลา 20 วินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น generic นะครับ รูปเท้าก็จะเพิ่ม Max Cap Damage 200,000 ด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะ สำหรับการอัพ 5 ดาวนะครับ ตัวนี้พออัพ 5 ดาวปุ๊บนะ มันจะช่วย buff ให้ทีมของเรานะครับ ตัวที่เป็นสาย sniper นะ เพิ่มความเสียหายจากการยิงขึ้นอีก 25% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ จนกว่านาราทีฟกันดั้ม BPack จะระเบิดไปนะครับ หรือว่าตายไปนั่นเองนะ แล้วก็จะ buff นะครับ ตัวหุ่นฝั่งเรานะครับที่เป็นสาย generic ด้วยนะ รูปเท้านะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 25% นะครับค่ายิงนะตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เลยนะครับ แล้วก็เกจ EX นะครับจะเร็วขึ้น 64% ในช่วง 60 วินาทีแรกของการต่อสู้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีไอ้นี่นะ เกจ ulti ฟื้นฟู 50% นะครับก็คือเริ่มมาไม่มีเกจนะ ต้องมาเก็บเกจเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวแบบนี้ส่วนใหญ่ใน arena ไม่ค่อยมี Impact อะไรนะครับเพราะว่ามันยังไม่ทันได้ ulti ยังไม่ทันได้ออก skill อะไรส่วนมากจะตายไปก่อนนะครับแล้วยิ่งเป็น arena ยุคหลังๆเนี่ยโอ้โห damage แบบตูมตามมากนะ ยกเว้นใครที่มีตัวกะสมบูรณ์นะครับอย่าง V2 Assault Gundam ตัวล่าสุดนะครับแล้วมา combo กับ generic ตัวอื่นเนี่ย มันอาจจะช่วยได้เยอะขึ้นก็ได้นะเพราะว่าไอตัว V2 Assault Gundam มันบัง damage ได้นะครับถ้าเกิดวาง formation ดีๆนะไม่แน่ก็อาจจะมีคนไป combo ได้นะแต่ว่าเราต้องมีตัว V2 Gundam Assault ก่อนนะ <laughs> นะครับในส่วนของ skill ที่1นะครับตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้จนกว่าตัวนี้จะตายนะครับความแม่นยำของพันธมิตรทั้งหมดของเราเพิ่มขึ้น 14% นะครับ โอ้ตรงนี้ช่วยได้พอสมควรนะเวลาเจอพวกตัวหลบเยอะๆนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับเพิ่มความแม่นยำให้กับหุ่นที่เป็นสาย generic นะครับ แล้วก็หุ่นสาย sniper ขึ้นอีกอย่างละ 28% นะครับ จนกว่า Narrative Gundam BPack จะถูกทำลายนะครับโอ้โหถือว่า buff ให้ generic แม่นขึ้นเยอะเลยนะ28นะครับ skill 2ใช่ป่ะ บวก28ให้สาย generic นะครับแล้วบวกอีก14ที่ skill 1รวมแล้วนี่ใช้ได้อยู่นะ42เลยนะถือว่าเพิ่มความแม่นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แต่ยังว่าเป็นตัว buff นะใน arena อาจจะ เล่นได้ลำบากนิดนึงนะครับยกเว้นมีตัวตามเงื่อนไขที่ผมบอกไปนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ pilot นะครับ โยนาบัสตา ตรงนี้เขาให้ไว้8คะแนนเช่นกันนะครับ ดูซิว่าเก่งอะไรบ้าง หลักๆค่า stat นะครับจะอยู่ที่ resistance อย่างเดียวเลยนะ ก็คือไม่ได้เน้นยิงไม่ได้เน้นทำ damage เน้นอยู่ให้รอดนะครับ skill ที่1นะครับเมื่อขับ mobile suit ที่เป็น attribute เหลืองนะครับความแม่นยำเพิ่มขึ้น 17% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับเมื่อขับ mobile suit ที่เป็นสายสนับสนุนนะรูปธงนะครับ การเพิ่มขึ้นของเกรด EX จะเพิ่มขึ้น 18% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ก็คือเกรด EX เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่อยู่ในหมวดของ Phoenix Hunt นะครับ การเพิ่มขึ้นของเกรด EX จะเพิ่มขึ้นอีก 18% นะครับตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ก็คือเร็วขึ้นอีกรวมแล้ว 36 เลยนะ แล้วก็เมื่อ mobile suit อยู่ในหมวดของ หุ่นตัวเอกนะครับ ปาตาโกนิสนะ ความเสียหาย EX นะครับที่ได้รับจะลดลง 13% นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวด Earth Federation นะครับสหพันธ์โลก ค่า rend จะเพิ่มขึ้น 12% เป็นเวลา 20 วินาทีเมื่อสร้างความเสียหายได้ stack ได้ 10 ครั้งนะครับ ตรงนี้ จาก skill ของ Pilot นะครับ เกรด EX เร็วขึ้น10 18 กับ 18 รวมเป็น 36 นะครับ แล้วก็ตัวหุ่นนะ ตัวหุ่นได้จากการอัพ 5 ดาวอีก 64% นะครับ ก็คือเร่งเกรดเร็วขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกไปใน arena อาจจะไม่ทันนะครับ เพราะว่า damage เร็วมาก ยกเว้นแต่ว่ามี V2 Assault นะครับ มาบล็อกให้ อาจจะพอได้ แต่ก็ถือว่าเล่นยากอยู่ดีนะครับ ก็น่าจะเป็นแค่ตัวที่เอาไว้ใช้ในเล่นใน RPVE นะครับ Co-op Raid Boss แค่นั้นแหละ สรุปนะครับตัวนี้สายฟรีสายเติมน้อยข้ามเลยนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้เล่นแค่กิจกรรมทำ damage เท่านั้นนะครับสำหรับสายเติมเยอะ <laughs> สำหรับสายเติมเยอะเท่านั้นนะ โอเคครับ โอ้ก่อนจะไป เดี๋ยววันนี้มีสุ่มกาชาฟรีนะครับ Engage Day ทุกวันที่ 15 นะไหนมาลองดูซิว่าจะได้ตัวอะไรดีๆหรือเปล่า กดไป เหมือนจะเงียบสงัด เอ้ย ไม่แน่มีฮาโล ยูนิคอร์น อ้าว บานาไม่โผล่อะ <laughs> โอ้ย
残念だが、
ฟูลฟอนทันมาอีก
ここでお別れだ。
สงสัยจะไม่ได้ เงียบ <laughs> โอ้ย ไม่ออกนะครับ เรียบร้อย Engage Day ของเรา เป็น Engage เกลือไปซะแล้ว ยังเหลือ Pilot อีกหนึ่ง multi ฟรี ขอไอเนี่ย ชา <laughs> สนาเบิลเนี่ย ชานาเบิลตัวเหลืองอะ่ะ อยู่ไหนวะ นี่เนี่ยตัวเนี้ย C0181 เนี่ย <laughs> ให้มันได้หน่อยดิ ก่อนจะไปเล่นอีกเกมเนี่ย ทิ้งท้ายหน่อยโหลดหน่อยโหไม่โหลดเลย <laughs> เงียบสงบเลยครับ ไม่มีจอตรงจอแตกเลย โอ้โห ไม่มีนะครับ เกลือแท้ๆ <laughs> อ่ะ วันนี้ใครสุ่มอะไรได้ฟรีบ้าง มาบอกกันบ้างนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปเท่านี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ